ทำแม่น้ำหนัก
ไปเที่ยวในห้างกันดีกว่า ดูน้องสาวขึ้นบันไดเลื่อนไม่เป็นนะดูว่า <laughs> เพิ่งเคยมาเพิ่งเคยมาท็อปแลนด์ครั้งแรก
หัวความที่
รู้สึกยังไงบ้าง เรามาท็อปแลนด์วันนี้มั้งฮะ
น้องมันตั้งหลายครั้งแล้วเหรอ
เก้าอุ้ยโอ้ยเกือบไม่รอด
น้องมันตั้งหลายครั้งถ้าถ้าเรายืนอยู่งั้นมันเป็นไรอะ
โอ้ยไปดูโซนอันนี้ก่อนเลยดีกว่า โซนเครื่อง เครื่องของครัวเรือน ต่อไปเราจะขึ้นชั้นสามกันนะครับผม ตอนนี้กำลังขึ้นไปชั้นสามครับผม
ชั้นที่สอง
อ้าว ชั้นสองเมื่อกี้เนี่ยชั้นที่สามกำลังจะขึ้นไปเนี่ย
ตั้งอยู่
ก้าวระวังระวังนะครับผม บันไดเลื่อน เอ้ยแม่งหัวเกือบทิ่ม
ไปไหน
โอ้โหตุ๊กตา เล่นอะไรวะ เล่นอะไร เล่นอะไรวะ
ซื้อกล่องสีให้หน่อยสิ
บันไดเลื่อนอันนี้ทำไมมันน้อยจังวะ เออเออหัวทิ่ม ขึ้นไปก่อนพี่เลย ขึ้นชั้นสี่อะมันเลื่อนมันเลื่อนเลื่อนน้อยๆทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา หลบก่อนสิ
โอ้บรรยากาศชั้นสี่ครับผม เป็นบ้านบอลเปิดให้บริการสามสิบสิงหา วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย ปุเป้อยากเข้าไปเล่น <laughs> ดูครับบ้านบอลครับ น้องๆหนูๆใครสนใจมาเล่นได้นะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับ เป็น บาสนะครับผมก็มาเล่นกันได้ครับหยอดเหรียญหยอดตรงนี้ครับแล้วก็โดดโดดเล่นเลย โอเคเอาเป็นกล้องหน้าแล้วกันนะครับผม ก็นี่บาส แล้วก็นี่ครับตู้หยอดเหรียญนะครับมาหยอดเล่นกันได้นะถ้าพวกมึงอยากเล่นกันนะส่วนใครที่อยากเล่นฟรีก็ ไม่ไม่เปลียงตังค์นะครับ <laughs> อย่าไปทำตามนะ มึงอย่าไปทำตามกูนะครับ <laughs> อันนี้เราแค่จะรีวิวทดสอบให้เฉยๆนะครับเอานุ่นลองไปถ่ายดิ
ไหนเอา ไม่เอามา
จะชุดจะชุดบาส ก็หายใจแทบไม่ออก น้องไปนู่นไปจ่ายตังค์เขาก่อนจะเล่นนะไปแลกเหรียญมา <laughs> ก็เอาเป็นว่าถ้าเสียงดังนิดนึงขออภัยนะ
อันนี้เล่นได้ไหม
อันนี้เป็นบาส
สามสิบสิงหา
เดี๋ยวจะพาไปดูคาราโอเกะนู่นคาราโอเกะอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวรีวิวบาสก่อน นี่ผมชอบมาเล่นหมดไปเยอะมากเลยแต่ก่อนนี่มันจะตั้งอยู่ฝั่งนี้อันนี้บ้านบอล มาเล่นกันได้ถ้าใครอยากเล่นมาเดี๋ยวจะชุดบาสให้ดู ไม่เข้าอีกรอบนึงแก้มือแก้มือ นี่เป็นไงล่ะฝีมือดูฝีมือ ฝีมือสักอย่าง ก็ มาเล่นกันได้นะสำหรับใครที่จะมาเที่ยวท็อปแลนด์ป่ะเดี๋ยวจะไปดูคาราโอเกะตามมา คาราโอเกะไม่ได้มาตั้งนานเลย
นี่ไม่มาตั้งนานเลย
อืม ดูตังค์ก่อน ยี่สิบ ห้องไหนว่างเนี่ยนี่แหละเนี่ยห้องใหญ่เนี่ยใกล้ๆเนี่ยร้องให้คน
ไปไป
ร้องให้ฟัง น้องฟ้าร้องเพลงเป็นไหม
เป็น
เอาเล่มเขียวดีกว่า เปิดประตู
เข้าไปแล้วเห็นภาพอ่าน
ทำไมคนเยอะจังวะ ห้องนู้นดีกว่า
โอ้
ห้องสิบเอ็ดห้องสิบเอ็ด ห้องสิบเอ็ดห้องสิบเอ็ด ลูกคอลูกคอ
ลูกคอ
ลูกคอพี่ปูสิ ศอกซ้อนซ้ำซ้ำ โค้งโค้งซ้ำซ้ำวนวน นี้ไม่พ้นไม่หลงทาง ไอ้ทางเก่าซ้ำซ้ำไม่พ้นเดิมเดิมอะไรวะ สาร้องเพลงมันมัน
เอา
ถ่ายแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้วไปไหนกัน โอเคนะผมก็คาราโอเกะมาลองร้องกันได้นะผมสำหรับคาราโอเกะนะ ก็สนุกเหมือนกันที่เซเว่น ที่ท็อปแลนด์ตอนนี้ คนยังไม่เยอะนะครับ คนก็บรรยากาศก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม
จะไปเอา
แล้วน้องฟ้าก็ออกไปแล้วนะครับ นี่บรรยากาศมีประมาณนี้ แม่น้องก็จะออกไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวนะครับผมก็ เดี๋ยวจะร้องเพลง แล้วนะครับก็ตอนนี้มีสองเพลงนะเพลงละสิบบาทนะครับได้สองเพลง ยี่สิบบาทได้สองเพลง
ชวนผมพูดคำว่า
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ เย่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 
นี่เพลง
เพลงผมวิบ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  เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit ไม่ใช่ love my deep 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 เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดเข้ามา I should love my deep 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 อ๋อจบ เมื่อกี้ก็ร้องไปนะผมได้เก้าสิบคะแนนนั้นเดี๋ยวไม่เชื่อกูไอ้เหี้ยกูลืมถ่ายให้ดูโอเคต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะผม อันนี้คือเครื่องเล่นอะไรเนี่ยฮะ เครื่องเล่นอะไรเนี่ยฮะ เจ้าของวันเกิด <laughs> ไปฉลองวันเกิดแล้วก็พามาทำบุญ แล้วก็พามาเล่นเครื่องเล่น นี่ของเล่น ที่สุดยอดที่สุดครับผม เราจะมาแข่งรถให้ดูนะครับ กล้องไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมาให้ตายละ เครื่องเล่นน้องๆครอบครัวใครสนใจก็มาเล่นกันได้นะครับมีของเล่นเพียบนะครับแล้วก็บ้านบอลนี่ครับสามสิบสิงหานะครับพรุ่งนี้มาลองเล่นกันได้นะครับผมบ้านบอลนะครับติดต่อมาได้ครับชั้นสี่นะครับผมเป็นของเด็กเล็กเด็กแดงนะครับใครมีลูกหลานก็พามาเล่นกันได้นะครับเป็นบ้านบอลสมัยก่อนผมก็เคยเล่นนะครับสมัยก่อนใหญ่กว่านี้อีกนะครับตอนผมเด็กๆนะแต่ตอนนี้มันรู้สึกมันเล็กยังไงก็ไม่รู้นะหรือว่าเราโตเกินไปแล้วนะผม ลองมาเล่นกันได้ครับเอานุ่นถ่ายได้เลยพี่จะแว้นรถมอเตอร์ไซค์ละเอ้ยแว้นรถยนต์
เล่นอันนี้
ถ่ายแป๊บนึง มาได้ครับแป๊บนึง โอ้ของเล่นเพียบ อันนี้เป็นของเล่นเด็กน้อยนะครับอย่าไปถือสาเด็กน้อย <laughs> อันนี้มันกี่ขวบเนี่ยเล่นได้อะคนใหญ่ก็เล่นได้เหรอ ไหนๆก็จ่ายตังค์แล้ว <laughs> เอารีบเล่นแล้วเอาเต็มที่เลย เอาให้สนุกเต็มที่วันนี้เป็นเจ้าของวันเกิดนี่เราอะ รู้สึกยังไงบ้าง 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 นี่เกมต่อสู้ ดูจะเล่นให้ดูจะเล่นเกมต่อสู้ให้ดู เล่นจนจะเสร็จแล้วอันนั้นมันของเด็กน้อยประมาณสามสี่ห้าขวบ ไม่ใช่เด็กสิบขวบ เนี่ยจะเล่นเกมต่อสู้ให้ดูนะผม ใช่สนุกมากเลยมาลองเล่นกันดูได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีรุ่นมาถ่ายคลิปเนี่ยโอ้เป็นนั่งเล่นอะไรไม่มีประโยชน์เลยพวกนั้น ใครเล่นเก่งๆนะมาดวลกันได้นะครับผม มาเจอกันได้หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งมาเลยมาเลย อย่า อย่ารอช้ามามามาหนึ่งหนึ่งกันได้ครับ เรียกตัวเรียกตัว ไหนจอยหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกตัวแป๊บหนึ่งนะนี่การเรียกตัว อันนี้ นี่ครับเล่นคนเดียวนะครับผม มันก็จะเงาเงาหน่อยนะ เอามาถ่ายคลิปดิ ไปเอากล้องมาถ่ายคลิปดิ เดี๋ยวพี่เล่นก่อนไปเอากล้องมาถ่ายคลิป บอกว่าเล่นได้คนเดียวพี่ตั้งค่าคนเดียวเมื่อกี้เนี่ย ไปเอามาถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยวจะมาดวล
ไม่ถ่าย แล้ว
เอามาถ่ายคลิปก่อนนะมาดวลกับพี่ก็ได้นะ ไอ้ยไอ้ต่อยเตะ ต่อยลงเตะ
น้องพัดเล่นกับน้องนะ ไม่
เอ้ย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 เตะอย่างเดียวครับโอ้โหไอ้เหี้ยเลือดจะแพ้แล้วเอ้ยเอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยแพ้เฉย อะไรวะ ไอ้เหี้ยโดนจิงโจ้เอาชิบหายกล้องอยู่นี่เหรอ นี่ถ่ายนี่สิถ่ายเป็นหน้ากล้องหน้า เนี่ยตอนนี้ผมกำลังเล่นกับจิงโจ้ ถ่ายดิ เตะเลย เดินไปเตะ เตะต่อยต่อยเตะต่อย โย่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 กดกดดูมือครับดูมือผมกดนะครับการการกดมันต้องแบบกดรัวๆครับผม
ตังน้องหมดแล้วอ่ะ เอาไปทำอะไรสิบบาทเมื่อกี้
เห็นไหมครับชนะแล้วครับผม
ตังน้องหมดแล้ว
เหลืออยู่สิบบาทเดี๋ยวหนูจะไปทำอะไร